นุ๊ก ธนดลโพสต์แคปชั่นเป็นผู้ชายบ้านๆแต่จริงใจนะครับ เรียกได้ว่ากระแสไม่เคยตกเลยจริงๆนะคะสำหรับนุ๊ก ธนดลและปายปายโอริโอ ไม่ว่าเขาจะมีคอนเสิร์ตที่ไหนหรือมีงานมีตติ้งที่ไหนพี่ๆแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเลยจ้า ล่าสุดนุ๊ก ธนดลได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่านุ๊กเป็นผู้ชายบ้านๆที่ไม่ได้มีความพิเศษอะไรมากมายและไม่ได้เก่งเลยด้วย ไม่ได้ฉลาด ไม่ได้มีหัวคิดที่แปลกแหวกแนว ไม่ได้เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตล้ำสมัย แต่สิ่งที่นุ๊กมีคือความจริงใจครับ เราให้ใจเธอ เธอให้ใจเรา ใจวัดใจ นี่แหละครับจึงอยากให้ใช้ใจรัก ไม่ใช่รักแค่คนอื่นพารัก รักแค่ตามเทรนด์ตามกระแส เรียกได้ว่างานนี้นะคะ แฟนคลับต่างกดหัวใจให้รัวๆ พร้อมบอกว่ารักแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วจ้า รักแบบนี้และจะรักตลอดไป